อ่า ในเมื่อทุกคนมารวมตัวกันในวันนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันก็ตั้งใจฟังกันดีๆนะไม่ต้องวิ่งเพ่นพ่านไปไหนกันยังยังไม่เงียบอีก ทำไมครูจะพูดแล้วพวกเธอถึงไม่เงียบ ยังไอ้นั่นก็มาสาย มึงไปวิดพื้นเดี๋ยวนี้ ยืนคอตกสลดกันหมดเลย เอ่อ ในตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณ กลางเมืองที่เรียกได้ว่าเป็น เอ่อเกิดสงครามขึ้นที่อยู่ใน พื้นที่ชนบทของทางซีเรีย เอ่อเราจะเห็นจากเสียงได้ว่าในพื้นที่ไม่มีความสงบโอ้เราเห็นรถพยาบาลของ UN มาแล้ว <laughs> โอ้ช่วยด้วยโอ้สุดยอดโอ้โห
คอม
โอ้ยไอ้เฮียมึงเอาอยู่มึงเอากระเด็นขึ้นมาหากู ไอ้เฮียระเบิดบอลไอ้เฮียกูล่วง
คอมค้าง
ไอ้เฮีย
คอมค้าง คอมค้าง
โอ้ยมันตีใหญ่เลยบอล
คอมค้าง
เอ่อในขณะนี้รถพยาบาลของ UN ก็ดูท่าทางจะไม่รอดจากชาวเมืองซีเรียในตอนนี้ ไอ้เหี้ยแล้วกูจะไปยังไงเฮ้ยขยับแล้วขยับแล้วบอลเฮ้ยขยับแล้วขยับแล้วบอล
ขยับแล้วขยับแล้วอุ้ยรถลอยรถลอยรถลอย
โอ้ยเหี้ยกระเด็น
รถลอยเฮลิคอปเตอร์รถลอยรถลอย รถลอยเฮลิคอปเตอร์รถลอย
กลับมาแล้ว
โอ้ยรถรถยางแตกรถยางแตก
ตลกอะไรกันว่า
เหี้ย
รถยางแตกแป๊บนึงรถยางแตก
ยังแตกอีกไอชิบหาย บอลสู้ๆเออในขณะนี้ UN กำลัง
พี่รถ รถไม่มีแรง รถไม่มีแรง รถโอ้ยตบรถกระเด็นเลยโอ้ยมันตบรถกระเด็นเลย
โอ้ย กระบองกระแบง
เฮ้ยช่วยกูด้วย กูลงแล้วกูลงแล้ว
บอลขึ้นหลังรถดิขึ้นหลังรถแล้วยิงดิ
อยู่กับพี่นั่นแหละ
เออเอาปืนมาให้กูด้วยเอาปืนมาให้กูด้วย
ปลอดไฟ
อ๋อในขณะนี้ UN ก็ได้มาอยู่เป็นเพื่อนผมแล้วในตอนนี้
เออ
โอเค
ซอมบี้เหรอ
ในตอนนี้ผม
ไม่เอาซอมบี้
ได้อาวุธแล้วที่จะตอนนี้เราจะต้องเอาตัวรอดออกไปจากสถานการณ์ ตอนนี้ให้ได้เอ่อพูดได้เลยว่าค่อนข้างที่จะ ลำบากน่าดูเลยทีเดียว
มี Zombie ตัวมึงบักอะ
มี Zombie เป็นแมลงด้วย
ไม่ใช่ตลกเหรอตลกเหรอ ตลกเหรอตลกเหรอ้
โอ มี Zombie มาเพิ่มจากอ๋อไม่ใช่ Zombie ต้องเรียกว่าชาวซีเรีย ลูกกระสุนหมดแล้วตอนนี้เหลือเจ็ดนัดสุดท้าย
เฮ้ย
อาโหสิ
ได้ยินเสียงเหมือนบอสได้ยินเสียงเหมือนบอส
ไหน
ไม่รู้อ่ะถ้าวิ่งมาตาแดงๆก็ใช่อ่ะ
เอ่อ ทาง UN ได้บอกว่าได้ยินเสียงเหมือนจะเป็นบอสของชาวซีเรียถ้าเราลงไปในตอนนี้สถานการณ์จะควบคุมได้อยู่หรือไม่โอ้ยนี่ไง <laughs> อย่าวิ่งเยอะสิ โอ้เพิ่งรู้ว่าอยู่บนนี้ก็เก็บของได้ <laughs> อ่าอยู่นิ่งๆนะ โอเค
พี่เน่พี่เน่พี่เน่
อะไร
ออกมาทางซ้ายออกมาทางซ้ายวิ่งมาทางซ้ายวิ่งลงมา
บอสมาเหรอ กูไปทำไมอ่ะ
ปีนขึ้นใหม่มันระเบิดมันระเบิด
เอ้าไอ้ห่า มึงระเบิด
ปีนขึ้นใหม่ปีนขึ้นใหม่
กูขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วอ๋อตอนนี้มีการ <laughs> เออ
มันเป็น Zombie ระเบิด
กูติดหินกูติดหิน
ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่
<laughs> ติดหิน
ขึ้นมาใหม่
ซอยคอยแน่
เออ
<laughs>
เราจะกลับยังไงอ่ะ
เออเราน่าจะต้อง ถ้ากลับไม่ได
แม็ก้ แม็กสุดท้ายแล้ว
เอ่อคณนั้นรู้สึกว่าจะวิ่งไม่ได้แล้ว <laughs> ลงมาทำไม
เอาสักเสียงดิพี่
เฮ้ยพี่เนเจอ duct tape ว่ะ
กลองกับกองไม่เหมือนกันรู้ไหม
เออดักเทปซ่อมรถเดี๋ยวนี้มึงวิ่งไปซ่อมรถก่อนเลย
กินก่อน
เร็วๆ
กินก่อน <laughs> หิว
มึงกิน duct tape หรือไง
ยังตลกอีก
โอ้ยกูก็เจอ duct tape บอล
ตาย เลย
ไป
อ้าวพี่เน เดี๋ยวอย่าเพิ่งยังซ่อมอยู่ยังไม่เสร็จคุ้มกันด้วย
งั้น เฮ้ย นั่นใครน่ะ
<laughs> อย่าเพิ่งไปยั่วมันอย่าเพิ่งไปยั่วมัน
<laughs> ชัยยงหรือเปล่านั่น <laughs> ยืนแกว่งแขนนี่รถรถพุงอยู่หรือเปล่าเนี่ย
พูดมา พี่กูจะตายพี่
มึงก็ขึ้นมาสิ
พี่เนเป็นคนขับพี่เนเป็นคนขับบอลขับไม่ได้
เอ่อในตอนนี้เจ้าหน้าที่
ตาเบลอแล้ว
UN ได้ มอบหน้าที่สำคัญให้เรา
ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลัง
โอเคตอนนี้กลายเป็นว่าเราจะต้องช่วยชีวิตเจ้าหน้าที่
ไป
UN คนนี้ให้จงได้ ตอนนี้เรามุ่งหน้าออกจากเมืองโมโรส เราต้องเปิดไฟด้วย
ตามทาง
ตอนนี้ใส่หมวกหรือยังโอเคใส่หมวกแล้ว
ขับรถยนต์ไหมล่ะอุ้ย
อะไร
ชัยยงระเบิด
ชัยยงระเบิด <laughs> รู้สึกว่าจะมีตอแหลสายคอนโซลแอบเข้ามานั่งขำอยู่ในนี้ด้วย <laughs> เหงาเหรอ
เขาเข้ามาตั้งนานแล้ว
สี่แยกเข้าขวามือ
ใจเย็นๆนะ คุณต้องไม่ตาย
ใกล้แล้วล่ะพี่เบอร์หมดแล้ว
เบลอหรือว่าเธอไม่ชัด
อืมตั้งแต่บั๊กแล้วนะตั้งแต่บั๊กแล้วนะ
ไปใส่ sound effect ไปไปใส่ sound effect เอาด้วยนะเมื่อกี้ พูดแย่เลย
เดี๋ยวก่อ
โอ้
น
ย
โอเค ในตอนนี้เราใกล้จะถึง safe zone แล้ว เรากำลังจะช่วยชีวิตเจ้าหน้าที่ UN คนนี้ และเราคาดว่าเราจะได้ร่วมปฏิบัติภารกิจไปช่วยเหลือผู้รอดชีวิตที่เพลกอส